เอาละครับผมสำหรับใครที่เป็นสายประกวดวาดภาพนะครับผมหรือเป็นสายที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสามารถนะครับผม สามารถที่จะมารวมนะครับผม Artist Showtime ได้นะครับผม เหล่าครีเอเตอร์นะครับสามารถส่งผลงานเข้าประกวดเพื่อชิงรางวัล 10,000 บาทพร้อมโอกาสได้รับการสนับสนุนผลักดันสู่ระดับอินเตอร์นะครับผม NFT 360 ร่วมกับ Nekozuma นะครับผม NFT นะโปรเจกต์ NFT ของไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกนะครับจากกิจกรรม NFT 360 Artist Showtime ครั้งที่ 2 นะครับในคอนเซปต์ Stronger Together by Nekozuma X NFT 360 นะครับผมวาดรูปในหัวข้อ Global Artist นะครับโดยผลงานต้องประกอบด้วยคาแรคเตอร์ของ Nekozuma นะครับสามารถไปดูในบาร์บิชอีเดนได้นะครับผม มาสคอตน้อง World Tree จาก NFT 360 นะครับผมคาแรคเตอร์จาก Collection หรือมาสคอตของคุณนะครับผมก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ร่วมกิจกรรมนะทาง Twitter นะครับผมโดยมีรายละเอียดดังนี้นะโพสต์รูปนะพร้อมอธิบายแนวคิดของรูปนะใส่แฮชแท็กนะครับผมแล้วก็แท็ก Nekozuma นะครับผมแล้วก็ใน NFT 360 นะ รางวัล 300 300 USDC นะครับผมการโปรโมทผลงานอย่างต่อเนื่องในระดับอินเตอร์จาก Nekozuma นะครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะศิลปินทุกคนนั้นจะร่วมกิจกรรมได้รับ One Artist Point นะครับผมที่สามารถรับสิทธิพิเศษในอนาคตการโปรโมทจาก NFT 360 นะครับผมมีเวลาจนถึงวันที่ 20 มีนาคม ประกาศผล 23 มีนานะครับผมใครสนใจก็ไปลองกันดูได้นะครับผม สามารถอ่านรายละเอียดข้างต้นได้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่ สวัสดีครับ